ให้ปีใหม่ตีใหม่วานี่มาอยู่เพื่อนก็มึกะ สู้อะไรมาแน่หัวก็ใครกินเหล้าหนาวเนี่ยกูกะอะไรมาเขาว่าหึงหรือหึงวะเนี่ย
เฮากะกาดมาเออสูใครกินก็ซ้ำกะกินล่ะ
คุณนั่นอะไรมาเราเอาคนนั้น
อำไรมา
ฮะ คือกูเลยเรามาเนี่ยฮะกูเลยเรามากูมึงหลงมาเมียกูหันหน้ามึงตั้งไปกินเหล้าเนี่ยไผมาตักยาวจำได้เนี่ย
สูใจกัดกัดแลเฮาลืมเออ
อ่าลืมลืมอีสานแทงอินลืมป้าก็หมูโอ้ก็ไปกินเหล้าได้กว่าซื้อเหล้ามั่งไว้ผมซื้อเหล้ามั่งไว้ก็อยู่ไรได้ก็อยู่ไร
เฮาก็ซื้อโคนในเฮิรนมาเซมดอย่างนั้นนะต่างวันก็กินแลสู
อ่าก็เคยกินเหล้าผมมีเหล้าในก็อยู่ไรก็อยู่ไรผมมีเหล้าเนี่ย ก็อยู่ไรก็เคยกินเหล้าหัว อยู่ไรอยู่ไร
ซ้ำตีให้เฮาเฮ็ดอยู่ล่ะสู
อ่าหัวนะผมมีเหล้าในก็จะอยู่ไร อยู่ไรนะผมมีเหล้าเนี่ย มีเราผมมีเมียนะนะมือหัว โอ้ยกินเหล้าหัวขวามือกิ้งก้างผมผมมือเกินกิ้งก้างอะไรเลยยัดเบี้ยขวามือ เมื่อ มีเราในอยู่เลยนะขวามือเมื่อกิ้งกว้างด้วย เมื่อเปียกกันนะนะขวามือเดียวเลย หัวนะก็ได้มีเราได้อยู่แล้วอยู่แล้ว อ่าอยู่อยู่มีเราได้ก็ดื่มอยู่มา มานั่งที่ไหนเลยนั่งเลย นั่ง
คือเป็นสังมาแท่งไหน
โอ้เอาเมียมาเปลี่ยนเอากิ้งก้าง
หืมเอาเมียมาเปลี่ยนไหนฮะ
อ๋อถามเลยเรามาก็ถามแต่คาติ๊กเตือ
เขามีหือหลายสัง
อ่าปุ่มมีเราในใครอยู่ไรมีเราก็หนูมีเมียนะนะ
เออจะก็กันเย็นเลย ตาโตกันลีๆเลย
อ่ามากุ้งมาก้าเรียงอ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแล้วนะขี้ก้างเออ
เออทำมาหือหลายนางติเปลี่ยนฮะ
ก็ติแปดแต่ก็แปดก็แปดออก
เออเอาเมียไหนก็ชูที่เปลี่ยนกันเต้ก็ มันมีอย่างไรสั่ง
อ่าคาได้ค่ะมีสังนะนะคามีเราเมียวเหลียว
เมื่อไหร่นาง
อ๋อของในเฮิรนกูเมียวเมียวเป็นของคาหมดออก เป็นทีวี ตู้เย็นหวานจ้อเครื่องซักผ้ากูเมียวเมียวเป็นของคาป้าตั้งซื้อโคตีมันใส่ก็เป็นของคา
เออเป็นของมาหมดเนาะปะนั้น
อ๋อเป็นของคาเซมอนอ๋อ
อ่ามีเราอยู่นั่นนะ
แม่นยาวปะนั้น ตู้เย็นเครื่องซักผ้าก็มีมีก็มี มาอยู่ช่องเราเสียแล้วปะนั้น
เออเกาตีอยู่นี่สังกูก็มีกำยาคิงกังกูเปลี่ยนมั่วอยู่นี่อ่าได้ได้ได้คิงกังได้
อีสังอ่ะมาเปลี่ยนอ่ะจ้ะฮะ
อ่ามีอะไรแต่เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนมีอะไรนะอ่าจะไล่บนขวามือละสูมามือ
อำเป็นเฮาเยาฮะ
อ่าเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเอาอะ
อำมีเราเยาก้วย
เออมีความเป็นทางกำมีตีนวในขวามือด้วย ด้วยทุกสักโอ้ยในด้านในมือขวามือช่อน
หือเขาอึบเสียงยาวแน่นอน